สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีธนู ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง S.Sisters นะคะ เป็นช่องของการอ่านดาวตามหลักโหราศาสตร์ไทย การพยากรณ์เราจะเน้นลัคนาเป็นหลักค่ะ แต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนาหรือว่าเวลาเกิดที่ชัดเจน คุณลองฟังเทียบดูจากราศีก่อนก็ได้นะคะ ราศีคือผู้ที่เกิด 16 ธันวาคมถึง 14 มกราคมโดยประมาณสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะคะ เราจะเน้นเตรียมความพร้อมค่ะสำหรับการถอยหลังของดาวเสาร์นะคะ วันที่ 23 สิงหาคม ที่จะกลับมากุมร่วมกับราหู แล้วก็จะอยู่ยาวไปจนถึง 12 กุมภาพันธ์ปีหน้านะคะ ปี 2569 ใช้เวลากุมร่วมกันทั้งหมด 6 เดือน โดยที่เราจะวิเคราะห์นะคะ จากดาวที่มีอิทธิพลในช่วงนี้ประกอบด้วยค่ะ ได้แก่ดาวศุกร์แล้วก็ดาวอาทิตย์ เขามีบทบาทบางอย่างนะคะ ที่จะส่งสัญญาณอะไรให้คุณรับรู้ได้ดี ก่อนอื่นนะคะ เราขอเท้าความย้อนหลังไปในอดีตสักนิดหนึ่งค่ะ เมื่อ 20 กว่าปีที่แล้ว ในช่วงปี 2544 ถึง 45 ราหูกับเสาร์ก็เคยกุมร่วมกันอยู่ในราศีพฤษภนะคะ พลังงานที่เกิดขึ้นในช่วงนั้น เป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ของโลกด้วยเช่นกันค่ะ การก่อการร้ายในประเทศมหาอำนาจ คงไม่ต้องบอกนะคะว่าประเทศอะไร สงครามความขัดแย้งในบางประเทศค่ะ ที่จับอาวุธมาประหัตประหารกัน ที่แน่ๆนะคะทำให้เกิดผลกระทบที่รุนแรงแล้วก็ลุกลามไปในวงกว้าง วิกฤตเศรษฐกิจก็ตามมาอย่างหนักหน่วงนะคะในช่วงนั้น รวมไปถึงนะคะ การเริ่มระบาดของไข้หวัดนกหรือว่า H5N1 ที่สร้างความตื่นตระหนกไปทั่ว เหตุการณ์เหล่านั้นนะคะล้วนมีจุดเริ่มต้นแล้วก็แรงกระตุ้นในช่วงที่ราหูกับเสาร์เข้ามาบรรจบกัน และในรอบนี้นะคะ ดาวทั้งสองก็ได้กลับมาพบกันอีกครั้ง แต่ว่าคราวนี้นะคะ พวกเขามาเจอกันในราศีกุมค่ะ จุดเปลี่ยนรอบนี้นะคะ มันอาจจะไม่ได้มาในรูปแบบของสงคราม การจับอาวุธหรือว่าเศรษฐกิจอย่างเดียว แต่ว่าเป็นพลังแห่งการเปลี่ยนผ่านยุคนะคะ ที่เด่นชัดเลยก็คือเรื่องของเทคโนโลยีค่ะ ที่มันจะแทรกซึมเข้ามาในชีวิตของมนุษย์นะคะ แบบยากที่จะควบคุมได้ในอนาคต นวัตกรรมใหม่ๆนะคะ จะออกมาแข่งขันกันโชว์ความเก่งกาจ การเรียกร้องการเปลี่ยนแปลงในโครงสร้างการเมืองและก็สังคมก็จะชัดเจน เหตุการณ์มันจะไม่เหมือนกับ 20 กว่าปีที่ผ่านมานะคะ เพราะว่าครั้งนี้ดาวกุมร่วมกันแค่ 6 เดือน ครั้งที่แล้วกุมร่วมกันถึง 1 ปีค่ะ หลายๆ อย่างมันจึงมีความยืดเยื้อแล้วก็ส่งผลนาน ครั้งนี้นะคะ พลังจะออกแนวของการเร่งเร้านะคะ กระทบแรงค่ะ เฉพาะเรื่องเฉพาะจุด แต่ก็จะจบแล้วก็เห็นผลได้เร็วกว่า การเปลี่ยนจากสงครามนะคะ ที่จับอาวุธ มาเป็นสงครามทางจิตวิทยาหรือว่าความคิด ความเชื่อ แล้วก็นำไปสู่การเปลี่ยนผ่านยุคแบบฉับพลันได้ และถ้าจะเกิดภัยทางธรรมชาตินะคะ ก็ย่อมที่จะต้องมีไฟและก็ลมนะคะ ที่จะเป็นชนวนเป็นสาเหตุนั่นเองค่ะ เรื่องบางเรื่องที่คุณคิดว่ามันผ่านไปแล้ว มันอาจจะกลับย้อนกลับมาทดสอบคุณได้อีกครั้ง ความลับความกังวลหรือว่าสิ่งที่คุณไม่อยากเผชิญหน้ามันอาจจะกลับกลายว่าเป็นเรื่องที่คุณหลีกเลี่ยงไม่ได้ วิธีการเตรียมตัวที่ดีที่สุดนะคะก็คือการดึงจังหวะชีวิตให้มันช้าลงสักหน่อยค่ะแต่ว่าก็ต้องใช้สติให้มากขึ้นด้วยในขณะเดียวกันนะคะคุณควรเรียนรู้ที่จะปล่อยวางในสิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้ มองให้ออกนะคะว่าอะไรมันคือสิ่งที่เราควรอดทนฝืนสู้และอะไรคือสิ่งที่ไม่ควรจะฝืนอีกต่อไป ลองสำรวจตัวเองดูนะคะว่าตอนนี้มีเรื่องอะไรที่คุณเคยปล่อยผ่านไปแล้วก็จริงแต่มันยังคงค้างคาตัดไม่ขาดอยู่บ้างหรือคุณกำลังอยู่ในช่วงที่จะต้องอดทนนะคะประคับประคองกับบางสิ่งบางอย่างอยู่ด้วยหรือเปล่า จังหวะนี้มันไม่เหมาะกับการเร่งรีบค่ะไม่เหมาะกับวิธีทางลัดใดๆทั้งสิ้นเพราะอาจจะนำพาไปสู่ปัญหาใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมเข้ามาแทนได้ อย่าลืมนะคะว่าดาวเสาร์เนี่ยเขาชอบเล่นบทครูใหญ่ของชีวิตคนเรานะคะทุกครั้งที่ดาวเสาร์ขยับเขามาเพื่อสอนค่ะมาเพื่อทำให้เราเติบโตดาวดวงนี้ไม่เคยให้อะไรใครง่ายๆนะคะสิ่งที่เราจะได้จากดาวดวงนี้มีแค่ทางเดียวเท่านั้นค่ะคือต้องฝ่าฟันต้องอดทนและมีวินัย แต่เชื่อเถอะค่ะว่าสิ่งที่ดาวเสาร์ให้มันจะมักจะเป็นภูมิคุ้มกันที่ดีและก็จะติดตัวเราไปตลอดกาลลัคนาราศีธนู 6 เดือนหลังจากนี้นะคะคือช่วงเวลาที่พลังเฉพาะกิจบางอย่างค่ะเขาจะแทรกเข้ามากระทบกับชีวิตของพวกเราทุกคน ผลลัพธ์บางอย่างมันอาจจะมองไม่เห็นจับต้องไม่ได้แต่ว่าถ้าสังเกตให้ดีนะคะมันจะค่อยๆแทรกซึมแล้วก็มาเปลี่ยนรูปแบบการใช้ชีวิตโดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัว และจากภาพรวมดาวของพวกคุณนะคะมีทั้งสิ่งที่กำลังรับมือแล้วก็โอกาสที่จะเข้ามาในเวลาเดียวกัน เป็นช่วงที่คุณจะต้องโฟกัสให้ถูกจุดค่ะตรงนี้สำคัญนะคะอย่ามัวจัดการอยู่กับแต่ปัญหาจนทำให้คุณเสียโอกาสที่มันจะเข้ามาได้ สัญญาณแรกที่เด่นชัดมากก็คือจะมาจากดาวศุกร์นี่แหละค่ะ คือสิ่งดีๆที่เคยได้อาจจะเริ่มติดขัดหรือว่าแฝงไปด้วยปัญหา และที่สำคัญนะคะอาจจะเป็นผลมาจากสิ่งที่คุณชอบคนที่คุณรักหรือว่ารายได้ที่คุณเคยได้ รับรู้ได้นะคะว่ามันอาจจะไม่ปลอดภัยอย่างที่มันเคยเป็น ตรงนี้นะคะคุณต้องเปิดใจนะคะมองทุกอย่างให้มันอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงค่ะ แล้วคุณถึงจะแก้ไขได้ถูกทางเพราะว่าเส้นทางหลังจากนี้นะคะจะนั่งรอแต่โชคชะตาฟ้าประทานอย่างเดียวคงไม่ทันกินแล้วล่ะค่ะ สัญญาณที่คุณน่าจะรับรู้ได้ก็คือภาระหรือว่าความขัดแย้งกับคนใกล้ชิด เป็นไปได้ทั้งเพื่อนร่วมงานหรือว่าแม้แต่คนในครอบครัวบางสถานะ คุณน่าจะได้เรียนรู้นะคะว่าการไม่มีขอบเขตที่ชัดเจนกับการทำอะไรร่วมกับผู้อื่น และการไม่มีบทระบบที่ดีนะคะไม่มีการแบ่งหน้าที่ที่ชัดเจนคุณย่อมต้องเหนื่อยกับพฤติกรรมของใครบางคน และเพื่อนบางคนก็อาจจะทำตัวเป็นศัตรูได้ค่ะเข้ามาก้าวก่ายหรือว่าจับจ้องหาเรื่องเอาเปรียบ หรือนะคะถ้าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์จะเห็นว่าความรักอย่างเดียวไม่พอแล้วนะคะสำหรับคนสองคนอีกต่อไป ดาวศุกร์นะคะในภพอริเป็นตำแหน่งของอุปสรรคค่ะ จึงไม่ใช่ความรักแบบโรแมนติกนะคะ แต่ว่าเป็นความรักที่ต้องเรียนรู้ที่จะต้องเว้นระยะห่างอย่างพอดีด้วย ความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานเองก็เช่นกันค่ะ จะเป็นการขับเคลื่อนที่คุณจะต้องหาทางปรับตัวไปในเวลาเดียวกัน และก็ต้องรู้เขารู้เรา ซึ่งผลของมฤตยูที่กุมร่วมด้วยนะคะ อาจจะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันค่ะ กับบางสถานะนะคะ ความสัมพันธ์ที่เคยดี เริ่มมีเงื่อนไขนะคะ แฝงมาแบบที่ไม่รู้ตัว คนที่เคยสนับสนุนก็อาจจะมีเหตุให้ต้องห่างเหินกันไปได้ หรือว่ามีข้อแลกเปลี่ยนนะคะ ที่ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดมันไม่เหมือนเดิม ลองสังเกตจากสิ่งเล็กๆน้อยๆใกล้ตัวก่อนก็ได้ค่ะ เช่นว่าเพื่อนร่วมงานนะคะ ที่เคยช่วยเหลือกันดีๆ เริ่มที่จะมีการพูดจาประชดประชันเล็กๆน้อยๆ หรือว่าแหล่งรายได้นะคะ คนที่เคยจ้างงานคุณ เริ่มที่จะมีเงื่อนไขหรือว่าข้อตกลงบางอย่างที่เพิ่มขึ้นมาค่ะ คนที่เป็นพนักงานบริษัทนะคะ รูปแบบการให้เงินเดือนหรือว่าค่าตอบแทน รายได้พิเศษต่างๆ มันอาจจะมีเงื่อนไขที่ไม่เหมือนเดิมค่ะ แค่กำลังจะบอกคุณนะคะว่าสัญญาณแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ มันคือสิ่งที่ดาวศุกร์ในภพอรินะคะกำลังส่งสัญญาณบอกคุณว่า อะไรที่เคยเรียกว่าลาภผลมันอาจจะไม่ใช่ลาภผลเสมอไป โดยเฉพาะคนที่มีรายได้ทางเดียวนะคะ จังหวะนี้คุณไม่ควรประมาทค่ะ ต้องเริ่มมีแผน2หรือว่าหาทางหนีทีไล่เผื่อไว้ เจ้าของกิจการอาชีพอิสระ คุณจะเห็นว่าลูกค้าประจำของคุณเงียบหายไปนะคะ เริ่มมีการรีวิวแปลกๆ ช่องทางที่เคยทำเงินได้เริ่มสะดุด เหล่านี้มันคือสัญญาณแรกนะคะของการที่จะต้องมีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างอะไรบางอย่าง ที่จะเกิดขึ้นตามมาในไม่ช้า บางคนอาจจะเริ่มเห็นผลแล้ว บางคนอาจจะยังไม่เห็นผล อีกทั้งนะคะศัตรูที่มองไม่เห็น ความเหนื่อยใจสะสมจากคนที่คุณรัก เริ่มกลายมาเป็นภาระแบบเงียบๆได้นะคะ หรือว่าอาชีพที่คุณเคยรักทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่มีเวลาให้กับตัวเองเลย ลองตั้งคำถามให้กับตัวเองดูนะคะว่า สิ่งที่คุณแบกรับไว้เพราะความรักเนี่ย มันยังคงส่งพลังให้คุณอยู่ไหม หรือว่ามันเริ่มที่จะดึงพลังออกไปจากตัวคุณโดยที่คุณอาจจะไม่รู้ตัว อีกทั้งนะคะ ระวังการเจ็บป่วยแบบเฉียบพลันไว้หน่อยค่ะ ความเครียดสะสมที่มันเหนื่อยล้ามานานนี่แหละค่ะ ที่สำคัญเลย หรือว่าเป็นพฤติกรรมที่คุณทำตามใจตัวเองมานานนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นผลดีต่อร่างกาย จังหวะนี้คุณก็ไม่ควรประมาท และโดยเฉพาะค่าใช้จ่ายที่ดูเหมือนจะไม่ใช่ตัวเงินที่เยอะอะไรนะคะ แต่เราอยากให้คุณลองรวบรวมคำนวณดูค่ะ สิ่งเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ว่ารวมๆแล้วมันอาจจะเยอะกว่าที่คุณคิด แต่ว่าถ้าใครยังคงรู้สึกว่าแค่นี้เองไม่เป็นไรหรอก นั่นแหละค่ะ คือสัญญาณอันตรายที่คุณอาจจะไม่รู้ตัว และสัญญาณบอกเหตุต่อไปนะคะ ก็จะอยู่ที่ดาวอาทิตย์กันบ้างค่ะ จะย้ายเข้าตำแหน่งของตัวเองนะคะ ในภพสุภะ มีความแข็งแกร่งเป็นเกษตรนะคะ แต่ก็นั่นแหละค่ะ หลังวันที่ 17 สิงหาคมนะคะ แล้วก็จะให้ผลยาวไปอีก1เดือนเต็มๆ นี่คือความแข็งแกร่งที่สุดแล้วของดาวอาทิตย์ในรอบปี แล้วก็ใกล้เคียงด้วยนะคะ การย้ายของเขาก็ใกล้เคียงกับการย้ายของดาวเสาร์ด้วยค่ะ แค่ไม่กี่วัน พลังแห่งการที่คุณจะต้องนะคะ ผ่านเงามืดก่อนนะคะ ถึงจะเห็นแสงสว่าง เพราะว่าก่อนที่จะไปถึงวันที่ 17 สิงหาคม ดาวยังคงอยู่ในภพมรณะอยู่เลยนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกสับสนค่ะ หมดแรงนะคะ ท้อหรือว่ารู้สึกเหมือนกับว่าพยายามอยู่เงียบๆไม่มีใครมองเห็นนะคะ หรือนะคะก็ไม่มั่นใจในเส้นทางของตัวเอง ซึ่งไม่ผิดอะไรเลยนะคะ ที่คุณจะรู้สึกแบบนี้ ในช่วงรอยต่อนี้นะคะ จากมืดไปสว่าง ขอให้คุณมีกำลังใจกันดีๆนะคะ มีกำลังใจกันเยอะๆค่ะ หนึ่งในนั้นก็คือเราเนี่ยแหละค่ะที่เป็นกำลังใจให้ และคุณก็ต้องกล้านะคะ ที่จะก้าวออกจากสิ่งที่ไม่ส่งเสริมด้วยนะคะ ออกจากความรู้สึกเก่าๆด้วยนะคะ มันไม่ใช่ว่าเป็นการรอให้ทุกอย่างมันดีขึ้นได้เองนะคะ ตรงนั้นเข้าใจผิด คิดถึงหลักความเป็นจริงง่ายๆได้เลยนะคะว่า ถ้าอย่างนั้นเนี่ยคนเราก็คงไม่ต้องลุกขึ้นมาขยันหรือว่าขวนขวายทำอะไรนะคะ อันดับแรกเลยนะคะที่เราอยากให้คุณมองก็คือว่า หลังจากที่ดาวย้ายออกจากภพมรณะเนี่ย เกณฑ์ร้ายหลายๆอย่างหรือว่าเป็นที่มันเป็นไปในทางลบนะคะ อย่างน้อยอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดหรอกค่ะ มันต้องมีทิศทางที่ดีเข้ามาให้คุณได้เห็นบ้าง หรือก็ต้องมีทางออกให้คุณสามารถไปต่อได้ ปัญหาทุกอย่างนะคะ มันคงไม่ได้หมดไปสักทีเดียวเพราะแค่ดาวย้ายหรอกค่ะ บางเรื่องเองมันก็ยังคงต้องมีความยืดเยื้อ เรื่องของสุขภาพก็อย่าเพิ่งประมาท ทั้งตัวคุณเองแล้วก็คนใกล้ตัว และเมื่อใดนะคะที่เขากลับเข้าภพสุภะมีความแข็งแกร่ง จะทำให้เกิดความเข้าใจหรือว่ามองโลกอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงได้มากขึ้นเองนั่นแหละค่ะ ความเชื่อหรือที่เคยเข้าใจอะไรผิดก็จะทำให้คุณเข้าใจถูก เป้าหมายที่เคยตั้งไว้อาจจะมีการปรับเปลี่ยนได้นะคะ ไม่ใช่เรื่องเสียหายค่ะ ความหวังใหม่ๆที่จับต้องได้มันจะเริ่มมีภาพให้คุณเห็นอีกครั้ง โอกาสมันจะกว้างขึ้นนั่นเอง เปรียบเหมือนการฟื้นคืนชีพอย่างมีทิศทางนะคะ รวมไปถึงบางคนมีโอกาสได้เรียนในระดับที่สูงอย่างที่คุณตั้งใจ หรือว่าเป็นการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมก็ได้ค่ะ เป็นทักษะที่คุณเรียนรู้ด้วยตัวเองก็ได้ เดี๋ยวนี้การเข้าถึงความรู้มันไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปแล้วนะคะ เรื่องของกฎหมายนะคะ อะไรที่เคยไม่ได้รับความยุติธรรม ก็จะมีความยุติธรรมเข้ามาให้คุณได้เห็น หรือคุณสามารถเรียกร้องความยุติธรรมให้กับตัวคุณเองได้ค่ะ เช่นว่าการพาตัวเองออกมาจากสภาพแวดล้อมที่ไม่ส่งเสริม บางคนมีโอกาสได้เดินทางไกลนะคะ หรือเป็นความสัมพันธ์กับผู้ใหญ่เองก็ตามค่ะ คนที่มีอำนาจเหนือกว่า จากที่มีปัญหาไม่เข้าใจกันก็อาจจะกลับมาปรับความเข้าใจกันได้ รวมไปถึงนะคะการได้รับการสนับสนุน หรือคำแนะนำจากผู้ที่มีประสบการณ์จริงบางอย่าง อะไรที่ทำดีนะคะ ก็ขอให้คุณรักษามาตรฐานที่ดีเอาไว้นั่นแหละค่ะ ถึงเวลาจะมีคนมองเห็นนั่นเอง หรือนะคะผู้ใหญ่ในบ้านถ้ามีใครเจ็บป่วยไม่สบาย ก็จะได้ยาดีเจอหมอเก่ง ดาวอาทิตย์นี้เป็นดาวแห่งความมั่นใจแล้วก็ศักดิ์ศรีนะคะ ทิศทางที่เคยสับสนก็จะเริ่มชัดเจนมากขึ้นได้เอง ไอเดียหรือว่าแผนการที่คุณเคยคิดแต่ก็พับเก็บไว้ มันอาจกลับมามีโอกาสเป็นไปได้หรือว่าได้ใช้งาน มองเห็นความไปได้นั่นความมองเห็นความเป็นไปได้นั่นเองค่ะ รวมไปถึงนะคะลาภผลจากแดนไกลก็อาจจะมีเข้ามาสำหรับคนที่ทำงานหรือว่าต้องติดต่อกับต่างถิ่นต่างแดน การขยับขยายกลุ่มลูกค้าเป้าหมายใหม่ๆ การขายตอนนี้ยอดขายก็อาจจะเข้ามาจากลูกค้ากลุ่มเป้าหมายจากต่างแดนนี้มันจะมากขึ้นก็ได้ค่ะ ใครที่อยู่ในสายงานวิชาการ การให้ความรู้ ความเชี่ยวชาญเฉพาะทางก็จะกลับมามีความโดดเด่นได้นะคะในช่วงนั้น โดยรวมนะคะไม่ว่าจะเป็นความรู้ โอกาสจากแดนไกล หรือว่าการสื่อสารกับคนที่คุณเคยคิดว่ามันไม่น่าจะเชื่อมโยงกันได้ เดี๋ยวมันจะเกิดขึ้นได้ง่ายขึ้นค่ะ ลองนำหลักเกณฑ์นี้ไปปรับใช้ให้เหมาะกับตัวคุณเองกันนะคะ และที่นอกเหนือจากที่เราตีความไป ตำแหน่งนี้นะคะเป็นพลังงานที่ค่อนข้างรุนแรงค่ะ ถ้ามองในเรื่องของธาตุนะคะ เพราะว่าเป็นการผสมผสานกันระหว่างธาตุไฟกับธาตุลม เขาเข้ามาผสมกันค่ะ เมื่อดาวในภพสุภะเล็งไปที่ดาวที่อยู่ในภพสหัชชะ พลังของความคิดที่เปิดกว้างนะคะ มาปะทะกับเสียงรอบข้างค่ะ ที่อาจจะทำให้คุณไขว้เขวได้ จักรวาลกำลังจะบอกคุณนะคะว่า เสียงของคนรอบข้างอาจจะดังกว่าเสียงในใจของคุณก็จริงนะคะ ให้คุณสังเกตค่ะว่า ใครคือคนที่คุณฟังบ่อยแล้วก็มีอิทธิพลกับคุณเสียจริงเลยในช่วงนี้ เพราะว่าถ้าเขาไม่ได้มีประสบการณ์ตรงกับเส้นทางที่คุณกำลังจะเลือกเดินนะคะ เขาอาจจะไม่ใช่เสียงที่กำลังนำพาชีวิตคุณไปในทางที่ถูกต้อง การเปิดใจรับฟังเสียงของคนรอบข้างเป็นสิ่งที่ดีนะคะ แต่สุดท้ายนะคะก็จงเลือกฟังเสียงของคนที่อยู่บนเส้นทางเดียวกับคุณนั่นแหละค่ะ อย่าลืมนะคะว่าคุณกำลังพยายามก้าวข้ามผ่านบางสิ่งบางอย่างเพื่อไปข้างหน้า อย่าปล่อยให้เสียงรบกวนจากรอบข้างมาฉุดรั้งทำให้คุณหันหลังกลับไป จงเลือกฟังสิ่งที่ทำให้คุณไปได้ไกลนะคะ นี่คือสิ่งที่เราพูดกับคุณตั้งแต่ต้นคลิปนะคะว่า จงเลือกโฟกัสให้ถูกจุด และทั้งหมดที่เราตีความมานี้นะคะ เราจับดาวที่เป็นเกษตรที่ใกล้เคียงกันทั้ง3ดวงค่ะ เริ่มจากราหูก่อนเลยนะคะ ตามมาด้วยดาวศุกร์แล้วก็มาที่ดาวอาทิตย์ นี่จึงไม่ใช่แค่ช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงธรรมดานะคะ แต่มันคือจังหวะของการใช้พลังงานอย่างจริงจัง รูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง ซึ่งทั้งหมดที่เราว่ามานี้นะคะ ก็น่าจะพอให้คุณได้เห็นทิศทาง ความเป็นไปที่จะสื่อถึงราหูกับเสาร์นะคะ ที่จะกุมร่วมกันในภพสหัชชะ และก็ต้องบอกก่อนนะคะว่า ดาวบาปเคราะห์ทั้งสองดวงนี้มีความเป็นตัวตนที่สูงค่ะ ความเป็นดาวคู่มิตรก็ใช่ว่าจะสะดวกราบรื่นไปซะหมดนะคะ แต่มันจะเป็นความยากที่สามารถเกื้อหนุนกันได้ ถ้าเข้าใจธรรมชาติของเขานะคะ ส่วนในด้านที่ดีนะคะ ที่ดาวสองดวงนี้เป็นดาวคู่มิตรกัน ก็คงต้องยกให้นะคะ การพูดการสื่อสารของคุณนี่แหละค่ะ พูดเป็นเงินเป็นทองนะคะ แต่คุณก็ต้องมีวาทศิลป์ในการพูดด้วย เหมาะกับการขยับขยายช่องทางโอกาสทางการเงินนะคะ เผื่อไว้หลายๆทางค่ะ ทำให้ดีที่สุด แล้วก็เป็นไปได้นะคะ ก็อย่าไปเร่งรีบ ทำจากสิ่งที่คุณมีต่อยอดจากสิ่งที่คุณทำนั่นแหละค่ะ มันจะดีที่สุด เสาราหูกุมสหัชชะ สื่อสัมพันธ์เชื่อมโยงไกล วาจาคมคายต้องรู้จักใช้ เจรจาไซแฝงเล่ห์กล ทรัพย์สินสร้างด้วยปัญญา ผ่านเวลาที่ฝึกฝน จงมั่นคงแม้ทางจะมืดมน หากอดทนจักรุ่งเรือง ถือว่าเป็นคู่ดาวที่ทรงพลังมากนะคะ คุณคิดเหมือนเราไหมอะคะว่า เขาถอยหลังนะคะ มากลุ่มร่วมกันเพื่อสร้างเหตุ หรือว่าจุดประกายเฉพาะกิจอะไรบางอย่าง ฉะนั้น 6 เดือนนี้สำคัญนะคะ สิ่งที่เข้ามามีบทบาท หรือสิ่งที่คุณพาตัวเองเข้าไปเกี่ยวข้อง มันสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงในชีวิตแล้วก็ให้ผลได้ในระยะยาว พลังงานของดาวสองดวงนี้มาเพื่อจัดระเบียบนะคะ เปลี่ยนระบบการใช้ชีวิตใหม่ค่ะ ผ่านบททดสอบเฉพาะตัวของแต่ละคน สหัชชะนี่เป็นเรื่องของการสื่อสารนะคะ ข่าวสาร การเจรจาต่อรอง เพื่อนฝูงญาติพี่น้อง การเดินทางระยะใกล้ๆก็ได้ค่ะ การไปมาหาสู่ติดต่อหน่วยงานพบปะผู้คน การทำเอกสารข้อตกลง การรวบรวมข้อมูลบางอย่าง เมื่อราหูมีความแข็งแกร่งนะคะ ทำให้ความหมายเหล่านี้ก็จะมีการขับเคลื่อนไปในรูปแบบต่างๆด้วย เช่นถ้าคุณรอข่าวสารความคืบหน้าอะไรบางอย่าง มันย่อมต้องมีเข้ามา หรือแม้แต่การมีแผนเรื่องของการเดินทางการนัดหมาย มันย่อมมีความลงตัวนะคะ เป็นไปตามที่คุณตั้งใจ หรือนะคะ เป็นช่วงที่คุณจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับผู้คนเยอะนั่นแหละค่ะ ฉะนั้นคำพูดความคิดหรือว่าการกระทำของคนอื่นนะคะ จะมีผลกับคุณอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้แน่นอน และโดยเฉพาะนะคะ ธรรมชาติของราหู ย่อมนำมาซึ่งความทะเยอทะยาน การแสวงหาช่องทางโอกาสที่ไม่ธรรมดาด้วย และก็อาจจะสร้างภาพลวงตาให้กับคุณได้ด้วยในเวลาเดียวกัน ตรงนี้ก็ต้องเพิ่มของการรู้เท่าทันเข้าไปด้วยนะคะ โดยเฉพาะนะคะ มีพลังแฝงจากดาวเสาร์เข้ามาเกี่ยวข้อง คุณจะหลีกเลี่ยงได้ยากละค่ะ ที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของผลประโยชน์ การเงิน หรือว่าภาระอะไรบางอย่าง ที่เข้ามาในรูปของความกดดัน การถูกบีบคั้นให้คุณจะต้องทำในสิ่งที่มีความรับผิดชอบที่สูง ซึ่งถ้ามองในด้านที่ดีนะคะ ดาวเสาร์เขาเข้ามาเสริมราหูให้มีความอดทนนั่นเองค่ะ แล้วก็จะมีความจริงจังกับสิ่งที่ทำมากขึ้น เหมาะสำหรับงานที่เกี่ยวข้องกับงานข้อมูลที่สำคัญนะคะ การเจรจาต่อรองเรื่องของผลประโยชน์ที่สำคัญ บางคนพบช่องทางการมีรายได้จากความเชี่ยวชาญความสามารถเฉพาะทางบางอย่าง เหมาะกับการใช้ทักษะการสื่อสารให้เป็นประโยชน์นะคะ สายงานที่เกี่ยวกับการสื่อสารการให้ข้อมูลนะคะช่วงนี้พูดเป็นเงินเป็นทอง ควรมองหานะคะช่องทางที่ทำให้ผู้คนค่ะ เข้าถึงความสามารถหรือว่าตัวตนของคุณให้ได้มากที่สุด ต่อให้คุณจะมีอาชีพอิสระก็ตาม ก็ควรเน้นการสื่อสารการประชาสัมพันธ์นะคะ ช่องทางโอกาสจากแดนไกลหรือว่าต่างถิ่นต่างแดนเองก็ตามค่ะ มันอาจจะมาจากการแนะนำหรือว่าชักชวนจากคนใกล้ตัวด้วยก็ได้ พลังของดาวสองดวงนี้นะคะทำให้เกิดความน่าเชื่อถือได้ ถ้าคุณรู้จักนำข้อได้เปรียบนี้ไปใช้ รวมไปถึงการเชื่อมโยงกับกลุ่มคนหรือว่าสังคมที่มีแนวคิดที่คล้ายกัน และมันสามารถพัฒนาเป็นความสัมพันธ์ที่มีความมั่นคงได้ ช่วงที่ดาวสองดวงนี้กลุ่มร่วมกันนะคะ ไม่ควรเก็บเนื้อเก็บตัวเป็นอย่างยิ่งค่ะ พาตัวเองไปเข้ากลุ่มเข้าสังคมให้หลากหลายเข้าไว้ ราหูกับเสาในภพสหัชชะจะส่งเสริมให้คุณนะคะ เปิดใจกับการเรียนรู้กับการคบคนที่มีความแตกต่าง อีกทั้งนะคะก็มีโอกาสที่จะมีคนมาพูดเรื่องเงินเรื่องทองค่ะ หรือว่าชักชวนให้ไปลงทุนทำอะไรร่วมกัน ตรงนี้เป็นเกณฑ์ที่มีโอกาสเกิดขึ้นนะคะ ถ้ามีใครมาชวนให้คุณลงทุนหรือว่าทำอะไรด้วยกัน และพูดว่าไว้ใจได้ หรือถือว่าช่วยกันละกันนะ ตรงนี้คุณต้องเปิดตาเปิดใจให้กว้างเลยนะคะ เราบอกไว้ก่อน คุณอย่าเพิ่งรีบด่วนสรุปหรือว่าตัดสินใจในทันทีค่ะ เพราะมันอาจจะไม่จบได้แค่คำพูดนะคะ อย่าหลงกับความน่าเชื่อถือนะคะ กับแค่เปลือกนอกค่ะ คุณควรต้องพิจารณาให้รอบด้าน ดูว่ามีแบบแผนที่ชัดเจนไหม คุณรู้ที่มาที่ไปหรือเปล่า นี่แหละค่ะ มันถึงจะเป็นโอกาสที่มันจะเกิดลาภผลได้อย่างแท้จริง ส่วนในด้านที่เป็นความท้าทายก็มีเช่นกันค่ะ อาจจะต้องเจอนะคะ ภาระที่ไม่ใช่ของตัวเองโดยตรง หรือว่าต้องเข้าไปมีส่วนร่วมในสิ่งที่ตัวเองไม่ได้ก่อ ต้องเข้าไปร่วมรับผิดชอบหรือว่าจัดการอะไรบางอย่าง เข้าไปช่วยเจรจา เข้าไปช่วยจัดการเรื่องของเพื่อนฝูงญาติพี่น้อง ทั้งที่ไม่ใช่เรื่องธุระของตัวเอง หรือต้องเข้าไปช่วยไกล่เกลี่ยปัญหาของใครบางคนที่เกี่ยวกับเรื่องของผลประโยชน์การเงิน เป็นไปได้ทั้งสังคมในที่ทำงานและก็ครอบครัวค่ะ มีภาวะของการที่จะต้องทำอะไรที่ฝืนใจ แต่ก็ต้องทำนะคะเพื่อรักษาความสัมพันธ์ เช่นต้องค้ำประกันอะไรให้กับใครด้วยความที่คุณไม่เต็มใจ ตรงนี้คุณต้องพิจารณาถึงข้อดีข้อเสียที่จะตามมาในภายหลังให้ดีด้วยนะคะ หรือว่าการได้ข้อมูลที่มีความคลุมเครือ ก็อย่าเพิ่งนำไปตัดสินใจเรื่องสำคัญเด็ดขาดค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของการลงทุน คุณต้องแยกให้ออกนะคะ ระหว่างเรื่องของคุณกับเรื่องของคนอื่น เพราะว่าราหูเนี่ยแหละค่ะ จะดึงคุณเข้าไปยุ่งเกี่ยว ดาวเสาร์ก็ทำให้คุณจะต้องเข้าไปรับผิดชอบ ถ้าไม่รู้จักตั้งขอบเขตการใช้ชีวิตหรือว่าบริหารความสัมพันธ์ให้ดี มันจะกลายเป็นภาระทางใจของคุณได้เลยนะคะ หรือนะคะ ถ้าจำเป็นจะต้องทำเอกสารสำคัญ ก็ควรจะต้องตรวจสอบให้มีความรอบคอบ เพราะว่าสิ่งที่คุณทำตอนนี้ มันอาจจะย้อนกลับมาเป็นพันธะผูกพันคุณได้ในระยะยาว โดยรวมนะคะ โอกาสแล้วก็อุปสรรค ความยากมันต้องย่อมเข้ามาพร้อมกันอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าเป็นการผลักดันจากดาวบาปเคราะห์ทั้งสิ้น บางทีนะคะ สิ่งที่คุณพยายามที่จะทำหรือว่ารับมืออยู่ในช่วงนี้ มาจากการถูกกดดันด้วยก็ได้ค่ะ อานิสงส์ที่ดีมันจะเข้ามาก็ต่อเมื่อ คุณต้องทำเรื่องยากบางอย่างก่อน ตรงนี้เราก็ต้องฝ่าฟันกันไป ซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะคะ ที่จะยืนยันได้ว่า คุณสามารถที่จะมีเครือข่ายหรือว่าช่องทางโอกาสใหม่ๆได้ โดยที่คุณจะต้องพาตัวเองเข้าไปค่ะ ไม่ใช่แค่การรอให้โอกาสเข้าหาตัว ดาวสองดวงนี้นะคะ เขาย่อมทดสอบคุณในเรื่องของความพยายาม ความอดทนที่มันจะต้องมากกว่าที่เคย บางครั้งคุณอาจจะรู้สึกว่าความสำเร็จทำไมมันมาช้าจัง เมื่อไหร่จะถึงเวลาของคุณสักที ที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้มันก็มีอุปสรรคตลอดทาง เหตุผลก็เพราะว่าจังหวะชีวิตของแต่ละคนเราไม่เท่ากันนะคะ แต่ละรอบของการย้ายของดาวมันจะมีทั้งผู้ที่สมหวังแล้วก็พลาดหวัง ซึ่งการตีความภาพรวมแบบนี้ เราไม่สามารถที่จะไปชี้เฉพาะบอกได้ว่ามันจะเป็นโอกาสของใคร และถ้ามองย้อนหลังกลับไปนะคะ ดูสัญญาณที่พูดถึงกันตั้งแต่ช่วงแรก คุณจะเห็นภาพชัดเจนแล้วนะคะว่า ดาวศุกร์กำลังส่งสัญญาณบอกคุณว่า ลองทบทวนสิ่งที่เรียกว่าเป็นลาภผลหรือว่าความสัมพันธ์อีกสักครั้งหนึ่งค่ะ ว่ามันยังคงตอบโจทย์ชีวิตของคุณจริงหรือไม่ แยกให้ออกนะคะว่าอะไรมันคือความคุ้นเคยที่ยังดีอยู่จริง และอะไรคือความคุ้นเคยที่อาจจะไม่ได้ดีจริงในระยะยาว คุณไม่ควรเอาความคุ้นเคยมาแลกกับสุขภาพใจหรือว่าความมั่นคงของตัวคุณเองนะคะ เรื่องของรายได้ถ้าเริ่มมีเงื่อนไขแปลกๆเข้ามา นั่นแหละค่ะ ดาวศุกร์กำลังส่งสัญญาณให้คุณทบทวนแล้วก็มองหาแผนสำรอง ส่วนดาวอาทิตย์นะคะกำลังบอกคุณว่า อย่าให้เวลาในการตั้งหลักปรับตัวนานนักค่ะ คุณอาจจะกำลังรับมือกับเรื่องยากบางอย่างอยู่ก็จริง แต่ว่าทุกนาทีมีค่านะคะ และเมื่อคุณเริ่มมองเห็นเส้นทางของตัวเองนะคะ ถึงแม้ว่าคนรอบข้างอาจจะยังไม่เข้าใจ แต่นั่นแหละค่ะ คือแสงที่จะนำทางให้คุณกลับมาอยู่ในเส้นทางของตัวเอง อย่ามัวแต่ไปเสียเวลากับลู่วิ่งของคนอื่นอีกต่อไปเลยค่ะ ส่วนราหูกับดาวเสาร์กำลังบอกคุณว่า ให้ใช้การสื่อสารอย่างมีสตินะคะ แล้วก็ต้องรู้จักการมีขอบเขตในความสัมพันธ์ อย่าให้คำพูดของคนอื่นมามีอิทธิพลต่อความรู้สึกของคุณมากนัก แล้วก็อย่ากลายเป็นผู้ที่เสียสละมากจนเกินไป และควรนะคะพาตัวเองออกไปเจอผู้คนสังคมให้หลากหลาย เปิดประสบการณ์มุมมองใหม่ๆให้กับตัวเองบ้าง และในขณะเดียวกัน ก็ต้องระวังให้มากกับคำชมคำหวานที่มาในรูปแบบสวยหรูดูแพงเป็นมิตร แต่อาจจะมีเจตนาอื่นที่แอบแฝง โดยเฉพาะถ้ามีเรื่องของเงินทองผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะว่าถ้าคุณพลาดนะคะ เราเตือนคุณไว้ก่อน มันอาจจะกลายเป็นภาระระยะยาวให้กับคุณไปจนถึงต้นปีหน้า และท้ายที่สุดนี้นะคะ ดาวทุกดวงบนท้องฟ้าไม่มีดาวดวงไหนแล้วค่ะ ที่จะใจร้ายกับพวกเราอย่างตั้งใจ ต่างฝ่ายต่างทำหน้าที่ของตัวเองนะคะ หน้าที่ของราหูกับเสาร์อาจจะดูหนักหนาสาหัสหน่อยสำหรับบางคน แต่บางครั้งนะคะ ถ้าเราลองมองย้อนหลังกลับไป เรื่องยากเนี่ยแหละค่ะ มันเป็นบทเรียน มันเป็นภูมิต้านทานที่ดีของชีวิต วันนี้หลายๆคนนะคะ คุณอาจจะกำลังเผชิญกับความท้าทาย แต่จงจำไว้นะคะว่าไม่มีอะไรหรอกค่ะ ที่จะทำให้เราล้มลงแบบไปต่อไม่ได้ ถ้าเราไม่หยุดพยายามสักอย่าง เป็นกำลังใจให้เสมอเหมือนเดิมนะคะ และก็เช่นเคยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับพวกคุณได้บ้างไม่มากก็น้อย ขอบคุณสำหรับการรับชมมาถึงนาทีนี้ และก็ทุกๆการกดที่เป็นการสนับสนุนช่องกันมาตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกดถูกใจ กดติดตาม หรือว่าข้อความทักทายกัน ขอบคุณมากๆเลยค่ะ และพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีค่ะ